รวม สิบ แบบที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบที่ เจ็ด ที่จอดรถอีกแล้วครับ เก้าคูณห้า เมตร ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ถามมาอีกครับ อยากได้ที่จอดรถนะครับ ขนาด เก้าคูณห้า เมตรนะครับ ก็ขนาดก็จะแวรี่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ช่างโรจน์ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูในใต้คำอธิบายนะครับ เพื่อนใหม่ๆ สามารถคลิกเข้าไปดูที่ใต้คำอธิบายนะครับ ช่างโรจน์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยตัวเต็มๆจะมีอธิบายไว้เยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นสรุปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีเสาหน้านะครับ อยากได้ที่ เก้าคูณห้า เมตรนะครับ ตัวนี้ช่างโรจน์ก็จัดให้อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเสาหน้าเนี่ยสูง สี่ เมตรนะครับ เสาหลังสูง สาม เมตรครึ่งนะครับ เพื่อนๆขอกันมาอย่างนี้เลยนะ ลึก ห้า เมตรนะครับ กว้างตรงนี้ เก้า เมตรนะครับ อ่า ตัวเลขหายนะครับ ความลาดเอียงที่ ห้า องศานะครับ มาดูมุมเสยกันหน่อยนะครับ ตัวโครงหลังคาเนี่ยซอยให้ทีๆหน่อยนะครับ จะได้ใช้เหล็กเล็กๆ ตัวนี้นะครับ เป็นโครงตัวหลักนะครับ ส่วนตัวแปนะครับ ก็ยื่นออกมาข้างๆได้นิดนึงนะครับ แปเป็นเหล็กกล่อง ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า คือเหล็กกล่องนิ้วนะครับ โครงถักลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ตัวนี้นะเห็นไหม อย่าลืมตัวค้ำปลายๆนี้ด้วยนะครับ ตัวทะแยงทะแยงอย่างนี้นะ รายละเอียดเข้าไปดูใต้คำอธิบายนะครับ มีลิงก์ตัวเต็มไว้ให้นะครับ อ่า ก็มาดู สาม ดี Animation กันนิดนึงนะครับ ถอดมาให้ดูตัวนี้จะมีในทุกคลิปนะครับ ตัว Animation ตัวนี้นะ เสาค่อนข้างสูงนะครับ แบ่งช่วงเสาที่ สองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งนะครับ ตัวหน้ากว้างมันเนี่ย เก้า เมตรนะครับ เสาทุกต้นมีประโยชน์หมดนะครับ แล้วแต่วิศวกรจะจัดกันยังไงนะ อันนี้ช่างโรจน์ก็ศึกษาไว้ให้ดูให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวท่อ หกสิบ ใส่ สิบสองจุดเจ็ด อ่า ตัวท่อขนาดเท่าไหร่อยู่ตรงไหนเนี่ย ลิงก์เต็มๆมีอธิบายไว้เยอะนะครับ โอเคครับ มาดูราคากันนิดนึงนะครับ ตัวนี้พอมันค่อนข้างใหญ่แล้วเนี่ย ช่วงพาดเยอะๆเนี่ย ตัวปริมาณเหล็กก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หารมาต่อพื้นที่แล้วเนี่ย สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe ตรงนั้นนะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์นะครับ ที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์ที่หน้าแฟนเพจแล้วก็จะสามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับ หรือเพื่อนๆ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ